อะไร โอ้เปลืองทำไมต้องถ่ายอ่ะ แล้วทำไมต้องถ่ายเปลือง
เดี๋ยวว่าทิ้งไปนู่นแหละ เก็บเนี่ยนายกเป้ที่มาเลยนั่งนั่งหน้าบนโต๊ะใบเล็ก
ถ่ายทำไมเปลืองแบต แล้วฟินขี่รถแม่ทำไมต้องถ่ายด้วยอ่ะ ถ่ายทำไมอ่ะ เอา เขาไปหาดิก็ขับไปหาดิ แล้วทำไมต้องถ่ายรูปด้วยแค่ขับมาหาจุ้งนี่ ถ่ายทำไมอะรูปมาเปลืองแบต ขับรถก็ขับรถไปซิแล้วให้แม่ถ่ายทำไม
ฟินก็บอกดิว่าฟินรอทายน้อย ฟินรอทายน้อย
รถมานะ มีบอกว่า
คันใหญ่จังเลยแล้วเนาะ